สมมุติว่าคุณเป็นคนที่กำลังหาบ้านอยู่อะบ้านเดี่ยวเนาะในราคาประมาณสัก 50-60 ล้าน ในกรุงเทพนี่คือเราได้ทำเลไหนบ้างอะสมมุติว่าเรามองไปทางฝั่งตะวันตกแล้วกัน คุณอาจจะเจอแบบราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ตลิ่งชัน กาญจนาอะไรแบบนี้ใช่ไหมบางแคอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามองไปทางฝั่งตะวันออก อาจจะได้แบบบางนา กรุงเทพกรีฑารามอินทราแต่ทั้งหมดที่พูดมาไม่มีอันไหนใกล้เมืองเลยทุกคน สมมุติว่าเราให้ความสำคัญกับการแบบความสะดวกในการแบบขับรถเข้าเมืองนะมันจะมีอยู่ทำเลหนึ่งนะฮะที่แบบจริง ๆ แล้วอ่ะหลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึง แต่มันแบบว่าใช้เวลาเข้าเมืองไม่นานเลยนะ เพียงแค่ข้ามแม่น้ำเท่านั้นเองทำเลนั้นคือสุขสวัสดิ์ครับ โครงการนี้นะฮะทุกคนมีชื่อว่า Grand Bangkok Boulevard สุขสวัสดิ์พระราม 3 นะครับก็เป็นบ้านหรู 2 ชั้นตัวใหม่ล่าสุดจาก SC Asset นะครับที่เขาเพิ่งจะมาตั้งอยู่ในทำเลนี้เป็นครั้งแรกนะฮะทำเลสุขสวัสดิ์เนี่ยทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างไกลตัวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูตามระยะทางเนี่ยนะแค่ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำก็ไปลงพระราม 3 แล้วนะแล้วขับเข้าเมืองไปต่ออีกนิดนึงก็ถึงสีลมสาทรอะไรได้ไม่ยากตอนนี้เขาก็มีสะพานข้ามแม่น้ำอันใหม่ด้วยนะครับคือสะพานทศมราชันที่เพิ่งจะเปิดใช้งานแล้วก็ทำให้การจราจรเนี่ยมันเริ่มจะดีขึ้นบ้านของที่นี่เขาขายอยู่ในราคาประมาณช่วง 40-70 ล้านบาทเดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันว่าที่นี่มันจะตอบโจทย์คุณหรือเปล่า ตัวโครงการนี้นะฮะเขาตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุขสวัสดิ์เลย พื้นที่โครงการประมาณ 31 ไร่ มีบ้านอยู่ทั้งหมด 46 ยูนิต และเวลาเราขับรถเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอป้อมรปภขนาดใหญ่ที่ต้อนรับเราอยู่ แล้วพอผ่านป้อมรปภมาก็จะเจออันนี้ครับตัว Club House ของโครงการนั่นเอง ที่วางอยู่ข้างหน้าโปรเจกต์เลยนะฮะขับรถเข้ามาใครๆก็จะต้องผ่านแน่นอน แล้วก็แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ใหญ่โตของตัวโครงการนี้สไตล์ของสถาปัตยกรรมรวมถึงว่าสไตล์การตกแต่งของที่เนี่ยเขาจะ refer มาจากยุค French Empire Architecture นะครับหรือว่ายุคจักรวรรดิฝรั่งเศสนั่นเอง เป็นฝรั่งเศสในประมาณปี 1,800 กว่าๆปกครองโดยจักรพรรดินโปเลียน ซึ่งในยุคนี้ศิลปะของสถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะมีความแบบใหญ่โตโออาแสดงออกถึงแบบความมั่งคั่งแสนยานุภาพอะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็มันจะมีความแบบสเกลใหญ่หลังคาทรงสูง mass ใหญ่นะครับซึ่งมันก็แบบดูเหมาะสมกับที่นี่ดี แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอาความคลาสสิกนั้นมาทั้งหมดเนาะมีการลดทอนเส้นสายลงผสมกับความ modern ของบ้านในยุคปัจจุบันให้มันดูแบบว่าเข้ากับที่นี่นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินดูก่อนว่ามี facility อะไรอยู่ข้างในบ้างก่อนที่จะไปดูบ้านกัน อันดับแรกฮะพอเราเข้ามาในตัว Club House นี้เราจะค้นพบถึงความโออาใหญ่โตโอโถงของเขาก่อนนะ เพราะว่าตัวอาคารนี้เขาทำไซส์ของมันเนี่ยให้มันมีความ over scale คือมันจะดูสูงเป็นพิเศษทุกคนอย่างโถงตรงนี้สูง 7 เมตรกว่าเลยนะครับ แล้วเขาใช้เป็น lounge สำหรับต้อนรับลูกบ้านนะครับ มี reception อะไรต่างๆนะ ซึ่งมันก็จะแบบว่าเป็นจุดต้อนรับที่ดี ด้านข้างกันเนี่ยด้านนอกเนี่ยนะฮะจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำที่เราก็สามารถมาใช้งานได้ตามปกติ มีห้อง Kids Room ให้เด็กๆมานั่งเล่นตรงนั้นได้ ซึ่งจากตรงนี้ผมอยากจะพาทุกคนเข้าเดินเข้าไปห้องข้างๆ ตรงนี้มี Facility ที่น่าสนใจอยู่ นะฮะ ทางฝั่งนี้เขาจะมีห้องที่เขาใช้ชื่อว่า private lounge มันจะเป็นพื้นที่พักผ่อนที่มีความส่วนตัวขึ้นมาหน่อยของลูกบ้าน แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์นะครับ มีน้ำให้กิน มีกาแฟให้กด มีเครื่องดื่มให้ชงได้ โซนนี้ลูกบ้านสามารถกั้นเป็น private ได้ เผื่อบางทีแบบว่าอยากจะจัดเป็นเหมือนปาร์ตี้เล็ก ๆ ที่หมู่บ้านของตัวเองก็สามารถมาใช้ space ตรงนี้ได้ เผื่อบางทีเราไม่อยากใช้ในบ้านของเรา แล้วด้านนอกเนี่ยก็จะมีสวนที่เขาจัดเอาไว้ด้วย เผื่อบางทีในช่วงที่อากาศไม่ร้อนมากเราก็สามารถไปนั่งพักผ่อนข้างนอกได้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอากาศมันร้อน แต่เราก็ยังอยากจะนั่งบริเวณสวนอยู่เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันที่มันเป็นสวน indoor ฝั่งนี้นะครับเขาตั้งชื่อมันว่า Empire Sky Garden นะ ซึ่งจริงๆ ฟังก์ชันตรงนี้มันก็คือเป็นเหมือนกับที่พื้นที่นั่งเล่นอ่ะทุกคนที่เขาจัดสวนไว้ด้วย อยู่ indoor มีหลังคา ฝนตกแดดออกอะไรไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถมาใช้งานได้ตลอด ซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้มีประโยชน์มากเลยอ่ะ มันดูไม่มีอะไรเลยใช่ปะแต่ว่าบางทีเวลาเราอยากจะนั่งพักผ่อนที่ไม่ได้อยู่ในแอร์มันไม่มีที่นะ แต่ว่าพอเขาทำที่แบบนี้ไว้ให้ ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนชอบมาใช้ตรงนี้แน่นอนเลย ส่วนข้ามไปที่ wing อีกด้านหนึ่งของชั้น 2 นี้นะครับเขาก็จะทำเป็นห้องฟิตเนส ใส่เครื่องออกกำลังกายไว้นะฮะ เป็นเครื่องของ Life Fitness เราก็สามารถออกกำลังกาย take view สระว่ายน้ำชมสวนอะไรต่างๆ ได้ตามปกติ Facility ต่างๆของที่นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูบ้านตัวอย่างกัน แบบบ้านของที่นี่นะฮะเขามีให้เลือกถึง 5 แบบด้วยกันเลยทุกคนมีหลายแบบมาก แล้วก็ราคาเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก 40 กว่าล้าน มาจนถึง 80 ล้านนะครับ แต่ไหนๆเรามาแล้วเราพามาดูหลังใหญ่สุดเลยนะฮะ Empirium 850 ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้นที่ 170 ตารางวา ราคาเริ่มต้น 80.9 ล้านบาท แต่ว่าหลังตัวอย่างหลังนี้เป็นหลังใหญ่พิเศษหน่อยนะครับ ที่ดินเขาจะอยู่ประมาณ 234 ตารางวา แล้วก็ตกแต่งทุกอย่างให้เฟอร์นิเจอร์ครบหมดจัดสวนสระว่ายน้ำทุกอย่างหมดแล้วนะฮะ ขายในราคา 138 ล้านบาท ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าแบบบ้านเนี่ยทุกคนเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยทำแบรนด์มาเลยนะ เขาเพิ่งจะเอามาลงที่ Grand Bangkok Boulevard ตัวสุขสวัสดิ์กับที่ตัวแจ้งวัฒนะเนี่ยเป็น 2 โครงการแรก ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะพามาดูแบบบ้านใหม่อันนี้ด้วย เดี๋ยวจะใหญ่สะใจแค่ไหนเนี่ยเข้าไปดูข้างในกัน เข้ามาในบ้านนะฮะ อันดับแรกคงต้องขายประตูให้เขานิดนึงนะ อันนี้เป็นไม่ใช่ประตูไม้นะฮะ เป็นประตูอลูมิเนียมลายไม้ของยี่ห้อทอสเทมนั่นเองทุกคน ตอนนี้แบรนด์บ้านระดับพรีเมียมระดับ luxury นี่ก็ใช้ยี่ห้อนี้กันหมดแล้ว ทั้งประตูทั้งช่องแสงหน้าต่างอะไรต่างๆก็จะใช้ของเขา เวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้เราจะเจอกับเหมือนกับเป็นโถงต้อนรับอันนี้ก่อน จัดวางที่นั่งเอาไว้แบบที่มันไม่ต้องกิจจลักษณะมาก ก็แค่แบบว่านั่งแป๊บๆ เพราะว่าเราก็จะย้ายไปส่วนอื่นๆกันต่อ แล้วพอเราเดินเข้ามาด้านในก็จะเจอกับตัวบันไดวนอันนี้นั่นเอง ไม่ใช่บันไดวนสิ เป็นบันไดโค้ง ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็น design feature ที่กลายมาเป็น character ของ Grand Bangkok Boulevard ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันจะมีเฉพาะในบ้านหลังที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยถึงจะมีตัวบันไดโค้งอันนี้ ลูกค้า SC Asset ก็น่าจะชอบอันนี้กัน ตัวบ้านเนี่ยเขาให้มาเป็นบ้านที่ span หน้ากว้างมากๆเลยนะครับ เพราะว่าที่ดินมันประมาณ 170 ตารางวาทุกคน มันทำให้แบบได้บ้านไซส์ที่ใหญ่มาก แล้วก็ span ของชั้นหนึ่งนี่กว้างมาก ค่อยๆ พาดูฟังก์ชันกันนะเริ่มจากอันนี้ก่อนที่อยู่ใต้บันไดเลย เขาทำเป็นส่วนของเคาน์เตอร์บาร์เครื่องดื่มทำเป็นเคาน์เตอร์ฝั่งนี้เก็บเครื่องดื่มด้านหลัง จริง ๆ แล้วอ่ะผมเข้าใจว่าใต้บันไดอ่ะมันไม่มีเสานะทุกคน แต่ว่าเขาต้องการจะใช้พื้นที่ให้มันมีประโยชน์มากขึ้นก็เลยบิวตัวตู้อันนี้ขึ้นมา แล้วทำการซ่อนตู้แช่ไวน์ครับเอาไว้ใต้บันไดอีกทีหนึ่งเลย เอ้ยซึ่งเป็นไอเดียที่ดีนะทุกคนเพราะว่าตรงนี้ยังไงมันก็ต้องมี storage สำหรับเก็บเครื่องดื่มอยู่แล้วใช่ปะเขาก็ซ่อนไว้ตรงนี้มันก็ดูแบบ make sense กันนะครับ แล้วที่อยู่ติดกันก็จะเป็นส่วนของห้องรับประทานอาหารนะครับ เป็น dining room ฟังก์ชันใส่ได้ประมาณสัก 10ถึง12 ที่นั่งสบายๆ ใครจะใส่เป็นโต๊ะกลมก็ยังได้นะ ระยะนี่ยังเหลือค่อนข้างเยอะ แล้วด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ pantry เราสามารถใส่พวกตู้เย็นวาง breakfast table กินอาหารเช้าง่ายๆ บริเวณนี้ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาเดินเข้าไปยังทางเดินตรงนี้ก่อนไปเชื่อมกับครัวด้านหลัง ระหว่างทางก็จะผ่านตัวห้อง powder room อันนี้ ฝั่งนี้เป็นห้องงานระบบนะครับ ประตูนี้เปิดออกไปยังห้องแม่บ้านข้างหลังนะครับ แต่พามาตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นส่วนของครัวไทยนะครับ ครัวไทยเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้แถมพวกตู้ cabinet storage อะไรพวกนี้มาให้นะฮะ แต่ว่าเขาทำให้ดูว่าไซส์มันใหญ่พอสมควรทำเป็นครัวตัวยูได้ ประกอบอาหารตรงนี้ ล้างจานตรงนี้ ตู้เย็นอยู่ฝั่งนู้น เก็บของได้เยอะมากๆ มีหน้าต่างระบายอากาศ กั้นประตูกระจกได้ สมมุติทำอาหารที่มีกลิ่นแรงๆ ตรงนี้เปิดให้มันระบายอากาศได้ แต่ทีนี้ส่วนของแม่บ้านเนี่ยจะเดินออกไปยังประตูที่อยู่ตรงนี้ครับ โซนด้านนี้เขาจะมีห้องแม่บ้านอยู่ 2 ห้อง แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกส่วนอีกห้องหนึ่ง แล้วก็จะมีห้องนี้ที่กั้นด้วยประตูกระจกอันนี้นะฮะ อันนี้คือห้อง laundry ที่เขาเอาไว้ใส่พวกเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า หรือบางทีเราอาจจะจำเป็นต้องรีดผ้าอยู่ตรงนี้ก็สามารถใช้ฟังก์ชันในห้องนี้ได้เลย ซึ่งผมว่าดีนะที่มันมีห้องแยกส่วนมาอีกอันนึง แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังก็มีจุดที่เขาต่อพวกท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งเอาไว้ ใครอยากจะบิ้วพวกแบบอ่างล้างจานเพิ่ม หรือว่าอยากจะมี sink ให้สำหรับแม่บ้านเขา หรืออยากจะมี sink สำหรับขยี้ผ้าอะไรเงี้ย เราสามารถบิ้วตรงนี้เพิ่มได้นั่นเอง ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาทำมาแบบนี้ก็ดูมีกิจจลักษณะดี ต่อมาอยากจะพามาดูฟังก์ชัน ที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อย่างหนึ่งเลยนะ ผมชอบมากเลย มันคือ garage นั่นเอง คือบ้านหลังที่เป็นไซส์รองใหญ่สุดที่ชื่อว่าปาเลเนี่ยกับไซส์นี้ที่เป็นไซส์ใหญ่สุดที่ชื่อ Empirium เนี่ยนะฮะเขาจะได้เป็นประตู garage ที่แบบเป็นประตูที่custom มาสำหรับโรงรถอันนี้เลย แล้วมันทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันกลายเป็น indoor แล้วอะนึกออกไหมคือฟังก์ชันโรงจอดรถตรงนี้เราสามารถติดแอร์ได้เลย ใส่เฟอร์นิเจอร์ ใส่อะไรต่างๆ ที่โดยปกติแล้วเราจะเอาไม่เอามาใส่ไว้ในโรงรถอะแต่ว่าพอมันเป็นพื้นที่indoor แล้วมันสามารถทำได้ แล้วอย่างบางบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีรถถึง 5 คันใช่ป่ะ เราอาจจะแบ่งฟังก์ชันส่วนหนึ่งมาวางเป็นโซฟา มีโต๊ะกลาง lounge chair วางโต๊ะพูลแบบนี้ แล้วใช้เป็น game room ก็ได้ ฟังก์ชันลักษณะคล้ายๆเหมือนแบบ man cave อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งผมคิดว่ามันกำลังเป็นเทรนด์เนอะหลายๆคนก็ชอบฟังก์ชันประมาณนี้ ติดพวกที่ชาร์จรถอะไรแบบนี้ได้ตามปกติเลย แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะบิวตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ยาวสำหรับเก็บของทำเป็นเคาน์เตอร์เครื่องดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ผมว่าหลายๆคนอาจจะมีงานอดิเรกแบบ car detailing อ่ะชอบล้างรถเอง ชอบแบบบางทีเราอาจจะมีรถที่มันดูพิเศษ หรือมันเป็นรถคลาสสิกหรือเป็นซูเปอร์คาร์ใช่ป่ะที่เราอยากจะดูแลมันมากอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถทำตรงนี้เป็น station สำหรับแบบดูแลรถของเราก็ได้ หรือเป็นแบบเวิร์กช็อปอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเปิดจินตนาการอะลำพังแค่การที่มันมีแอร์กับเป็นฟังก์ชัน indoor ซึ่งมันดีมากเลยอะสมมุติว่าแบบเราขับรถกลับบ้านมาใช่ปะแล้วเราแบบไม่อยากล้างรถอะไม่อยากให้รถเราโดนฝุ่นโดนแดดโดนฝนปิดประตูจบ เดินข้ามกลับมาที่ wing อีกด้านหนึ่งของบ้านนะครับ พามาดูตรงนี้ก่อนว่าใกล้ๆกับทางเข้าหน้าบ้านเนี่ยฝั่งนี้จะมีห้อง formal living นะ เป็นเหมือนกับห้องรับแขกที่แบบดูจริงจังหน่อยอะ่ะ นั่งดูทีวี หรือว่าแบบว่าใช้แบบสำหรับรับแขกคนสำคัญได้ แต่อยากพาเข้ามาห้องนี้มากกว่าเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นล่าง ห้องนอนห้องนี้จริง ๆ คือเขาเดิมทีเขาตั้งใจออกแบบเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะ ก็คือมีพื้นเป็น soft floor ทางเดินหรือว่าห้องน้ำต่างๆ มีเป็นแบบ universal design ใช้แบบ wheelchair ผ่านได้ แต่ว่าอยากจะให้มาดูพื้นที่ เพราะว่าห้องนี้จริงๆ เป็นห้องที่ใหญ่มากเลย แบบเป็นห้อง master ย่อมๆ ได้เลย มีพื้นที่สำหรับ walk in closet ค่อนข้างเยอะ วางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ มีพื้นที่ใส่เฟอร์นิเจอร์อีกมากมาย จุดที่เป็นโบนัสสำคัญสำหรับห้องนอนห้องนี้นะ คือมันจะอยู่ติดกับสวนด้านนอกนะครับ เปิดประตูออกไปข้างนอกจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะฮะ แล้วเขาก็จัดสวนไว้อย่างสวยงาม มีศาลา pavilion สำหรับใช้นั่งเล่นได้ แล้วตัวสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้เขาจะติดระบบ water jet มาให้ เป็นระบบการว่ายทวนน้ำ คือถึงแม้ว่าสระมันจะขนาดไม่ใหญ่มาก เราก็สามารถว่ายออกกำลังกายอย่างจริงๆจังๆในบ้านของเราได้ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าคนที่จะอยู่ห้องนี้บางทีอาจจะเป็นผู้สูงอายุใช่ไหม แล้วการที่เราจะไปใช้สระว่ายน้ำส่วนกลาง บางทีเราอาจจะไม่ได้มั่นใจในร่างกายหรือรูปร่างของเราขนาดนั้นอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถว่ายออกกำลังกายในบ้านของเราได้แบบได้เลยอ่ะ มันจะดีมากเลย ดังนั้นมันเลยเป็นเหมือนกับโบนัสของคนที่ยึดห้องนอนห้องนี้ไป ทีนี้ห้องนอนส่วนที่เหลือนะฮะทุกคนจะอยู่ที่ชั้น2นะครับชั้น 2 นี้จะมีห้องนอนทั้งหมด 4 ห้อง แต่ก่อนจะพาเข้าไปอยากให้ดูตรงนี้ก่อนเป็นฟังก์ชัน Family Room นั่นเอง ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นอีกชุดหนึ่งที่จะอยู่บนชั้น 2 ฟังก์ชันของห้องนี้เขาจัดเป็นห้องเล่นดนตรี ก็คือเขาอาจจะแบบมองว่าเฮ้ย character ของคนอยู่บ้านนี้อาจจะมีคนที่แบบเป็นสมาชิกชอบเล่นเปียโนคนนึงเล่นเชลโลคนนึงอะไรแบบนี้อาจจะเป็นแม่ลูกพ่อลูกอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยเหมือนกับจัดห้องนี้ไว้เป็นแบบจุดที่ใช้เป็นกิจกรรมเล็กๆ งานอดิเรกร่วมกันตรงนี้ได้ ข้อดีคือห้องนี้มันมีหน้าต่างด้วยแล้วก็ได้แสงเยอะค่อนข้างเยอะเลย เราจะ convert มันเป็นฟังก์ชันอื่นๆ ก็ได้นั่งทำการบ้านด้วยกันเป็นห้องคอมเป็นห้องดูทีวี ห้องดูหนังอะไรก็แล้วแต่นะครับฟังก์ชันนี้อเนกประสงค์มากๆ ส่วนห้องนอนทั้ง 4 ห้องของชั้นเนี้ยจริงๆ ขนาดมันไม่เท่ากันเลยสักห้องนะครับ ขอเริ่มจากห้องนี้ก่อน เป็นห้องที่ขนาดเล็กที่สุด ซึ่งจริงๆ ฟังก์ชันก็โอเคนะทุกคน มีห้องน้ำในตัว มีพื้นที่วางตู้เสื้อผ้า เตียงขนาด 5 ฟุต มีโต๊ะอะไรต่างๆ วางเฟอร์นิเจอร์ได้ เหมาะกับแบบให้เด็กคนนึงอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะสบายเลย แล้วก็เดินถัดมาอีกข้างๆกันเนี่ย ห้องนอนห้องนี้มันจะเป็นห้องที่ไซส์ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของบ้านเลย อยู่ตำแหน่งหัวมุมพอดี ได้หน้าต่าง 2 ฝั่งมีแสงธรรมชาติเยอะ แล้วก็เป็นห้องที่มีระเบียงส่วนตัวด้วย พื้นที่ของห้องนี้ก็ใหญ่มากทำให้เราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ได้แบบเต็มที่เตียง 6 ฟุต มี lounge chair ได้ มีพื้นที่วางพวกโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ ตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บแบบของสะสมอะไรแบบนี้คือวางได้เต็มที่เลยแต่มีฟังก์ชันหนึ่งที่อยากแบบพามาดู เพราะว่ามันผมไม่ค่อยเจอ คือตู้เสื้อผ้าอันนี้ ด้านหลังของตู้เสื้อผ้ามันเป็นหน้าต่าง แล้วเขารู้สึกว่าพอเขาวางตู้เสื้อผ้าตรงนี้เขาไม่อยากไปบล็อกช่องแสง เขาก็เลยใช้หน้าบานเป็นกระจกสีชา มันก็เลยยังทำให้ได้แสงธรรมชาติอยู่ และในขณะเดียวกันคือเขาเอามู่ลี่อะ blind อะไปใส่ไว้ข้างหลัง สมมุติว่าวันไหนที่เราอยากจะได้ privacy หรือไม่อยากได้แสงแล้วเราก็ปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ เปิดปิดได้ตามการใช้งานซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีไม่ค่อยเห็นคนทำแต่พอทำออกมาแล้วมันก็ดูใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำก็จะได้แบบ full function แต่ว่าเป็นห้องที่พิเศษหน่อยตรงที่ว่าจะมีอ่างอาบน้ำด้วย สุขภัณฑ์ต่างๆ ก็จะใช้ของยี่ห้อ American Standard แล้วก็ Grohe โถสุขภัณฑ์จะได้เป็นแบบอัตโนมัติด้วย แล้วตัวอ่างอาบน้ำนี้จะเป็นของยี่ห้อ Cash ส่วนฝั่งนี้จะมีห้องนอนอีก 2 ห้อง ด้านในสุดจะเป็นห้องลูกชายที่ไซส์ก็จะเล็กกว่า Junior Master เมื่อกี้นิดหน่อย แต่ว่าฟังก์ชันก็ยังค่อนข้างโอเค แต่ผมอยากพามาดูห้องนี้เลยดีกว่าที่เป็น Master Bedroom นะครับ ห้องนอน Master เนี่ยเป็นห้องที่พิเศษสุดเลย เพราะว่าความสูงของห้องเนี่ยมันจะได้ความสูงฝ้าเพดานอยู่ที่ประมาณ4เมตร50 ถ้าเกิดมองจากหน้าบ้านอ่ะมันจะอยู่ตรงกับตำแหน่งที่หลังคามันเป็นหลังคาทรงสูงพอดี มันเลยทำให้ห้องนี้ความรู้สึกบรรยากาศมันพิเศษกว่า ทั้งที่จริงๆอ่ะพื้นที่มันไม่ได้ต่างจากห้องอื่นมากนะ พอเพดานมันสูงปุ๊บเขาตกแต่งห้องโดยการแบบใส่พวกคิ้วบัวกรอบอะไรต่างๆ เข้าไปอ่ะมันทำให้ความรู้สึกของห้องนี้มันมีความแบบวังอ่ะ มีความแบบ palace นึกออกว่า มันจะได้ความรู้สึกที่มีความหรูหราโอ่อ่าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วห้องนี้เป็นห้องที่มีระเบียงส่วนตัวด้วย แล้วเดินถัดเข้ามาด้านในก็จะเป็นห้องแต่งตัวครับ เป็นส่วนของ walk-in closet นั่นเอง ซึ่งห้องนี้ก็เก็บเสื้อผ้าได้เยอะมาก นี่คือรอบๆ นี่คือตู้เสื้อผ้าหมดเลยนะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งถึง 2 จุด ใช้แบบ his and her ได้พร้อมกัน 2 คน มี island แยกส่วนเก็บ accessory ได้ มีเก้าอี้สำหรับนั่งแต่งตัวตรงกลาง แล้วด้านในก็เป็นห้องน้ำ ซึ่งขนาดของห้องน้ำห้องนี้มันจะใหญ่พิเศษเลย เพื่อให้มันรองรับการใช้งานแบบ 2 คนพร้อม ๆ กันได้ อย่างโถสุขภัณฑ์กับ shower box เนี่ยเขาก็จะเข้าไปอยู่ในห้องกระจกแบบนี้ อ่างอาบน้ำก็จะเป็นแบบใช้งานพร้อมกันได้ 2 คนนอนแช่น้ำพร้อมกันได้นะฮะเป็นไซส์ใหญ่พิเศษ รวมถึงอ่างล้างหน้าก็จะเป็นแบบ his and her ด้วย แล้วถ้าเกิดใครสังเกตพวกกระเบื้องห้องน้ำทั้งที่ปูผนังและปูพื้นเลยนะเขาจะให้เป็นแผ่นใหญ่พิเศษด้วยนะครับ แผ่นยาว 2 เมตรกว่าทำให้แบบเวลามันปูเข้ามามันจะรู้สึกว่ามันเต็มพื้นที่ดีนะฮะ ก็สมกับที่จะเป็นห้องน้ำของห้อง master ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีคำถามนะว่าสุขสวัสดิ์นี่เดี๋ยวนี้ราคาบ้านไปไกลระดับแบบ 40 50 60 70 ล้านแล้วเหรอ จริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเรา priority แค่เรื่องทำเลนะว่าเราอยากจะได้บ้านแถวๆนี้มันยังพอจะหาบ้านราคาแบบ 10 กว่าล้าน 20 ล้านได้อยู่นะในทำเลโซนนี้ แต่ว่าสาเหตุที่โครงการนี้มันมาตั้งอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องความสะดวกในการเดินทางเข้าเมืองเป็นหลักทำเลโซนนี้ทุกคนแค่เราข้ามฝั่งข้ามแม่น้ำไปเนี่ยมันก็พระราม 3แล้วนะแล้วสมมุติว่าเราจะไปแบบโรงเรียนนานาชาติแถวนี้ห้างในเมืองอะไรแบบนี้มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะเลย เมื่อเทียบกันกับแบบสมมุติว่าเราบอกเราบ้านอยู่ราชพฤกษ์หรือบางนาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะใช้เวลาเดินทางเข้ามาเนี่ยไกลกว่าหรือใช้เวลาเยอะกว่าด้วยซ้ำแต่ว่า ทำเลสุขสวัสดิ์เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าแบบความเจริญอ่ะมันก็คงจะสู้แบบราชพฤกษ์หรือบางนาไม่ได้อีกเช่นกัน มันเป็นเหมือน trade-off อะที่เราจะต้องเลือก แต่ทีเนี้ยหลายๆคนก็จะมีคำถามเพิ่มเติมว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องการเดินทางเข้าเมืองอะทำไมคุณไม่ไปซื้อบ้านในเมืองเลยล่ะในเมื่อแบบเราต้องจ่ายราคาประมาณแบบ 5 60 70 ล้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยถามว่าในเมืองมีขายไหมมีแต่คุณจะได้บ้านที่มันที่ดินเล็กกว่านี้มากนึกออกไหมแล้วจะได้บ้านเป็นบ้านทรงสูง มักจะแบบ 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้นอ่ะซึ่งพื้นที่ใช้สอยอาจจะพอๆกัน แต่ว่าพอที่ดินมันเล็กลงอ่ะ feeling มันจะไม่เหมือนกัน อย่างที่เนี่ยมันได้เรื่องของที่ดินใหญ่เนาะ มี Facility ให้ใช้งาน คุณมีสวนให้ใช้งาน แล้วตัวบ้านก็ได้เป็นบ้าน span หน้ากว้าง มีความโอ่โถง มีความโอ่อ่านะฮะ และความรู้สึกในการอยู่อาศัยอ่ะมันไม่เหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เหมือนกัน มันก็เลยเกิดมาเป็นโครงการนี้ฮะ Grand Bangkok Boulevard สุขสวัสดิ์พระราม 3 นะฮะ จาก SC Asset นั่นเองนะครับ ตอนหน้าจะพาไปดูบ้านหลังไหนอีกก็ฝากติดตามใน channel BoomTharis แล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย